จบไหมบอลโพสต์ถึงเจ้าภาพคลิปเสียงเมียโชครถแห่อ้างรู้เลยใครเป็นใครค่อยๆเคลียร์จบไปกันทีละเรื่องแล้วสำหรับกรณีดราม่าของบอลเชิญยิ้มแตกหักโชครถแห่ที่ประกาศเลิกรับงานคู่กันแต่จะยังขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่รับไว้อีกประมาณ50งานที่เหลือโดยเมื่อวันที่3สิงหาคมฝั่งของบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ก็ได้มาออกรายการโหนกระแสเพื่อเคลียร์ดราม่าดังกล่าวและในตอนหนึ่งของทางรายการที่ทางโชคและนัดเมียโชคว่าการที่ออกมาประกาศยุติขึ้นคอนเสิร์ตคู่กับบอลเชิญยิ้มอย่างกระทันหันนั้นเจ้าภาพอีกกว่า50งานที่เหลือเขาเสียหายและจะถูกฟ้องร้องทางโชคและเมียโชคได้เตรียมรับมือหรือจะรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไรซึ่งงานนี้นัดเมียโชครถแห่และผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าตนได้โทรไปเคลียร์กับผู้จัดหลายๆงานแล้วและผู้จัดก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนอกจากนี้นัดแฟนโชครถแห่ยังบอกว่ามีผู้จัดรายหนึ่งพูดกับนัดเองเลยว่าไม่มีบอลได้แต่ต้องมีโชคนะซึ่งงานนี้ทำเอาทั้งรายการถึงกับชะงักพิธีกรหนุ่มอย่างกรรชัยจึงขออนุญาตเปิดคลิปเสียงหลักฐานการคุยกันระหว่างนัดเมียโชครถแห่กับผู้จัดงานที่อ้างถึงซึ่งในคลิปเสียงที่2นัดได้ถามผู้จัดงานว่าตอนนี้พอจะรู้เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วจะเป็นอะไรไหมถ้าไม่ได้ขึ้นร้องเพลงคู่กับบอลเชิญยิ้มซึ่งปลายสายตอบกลับมาทำนองว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเลยพี่เข้าใจนัดไม่มีบอลได้แต่ต้องมีโชคนะหลังฟังคลิปเสียงจบบอลเชิญยิ้มพูดทันทีว่าจำเสียงได้รู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้คือใครบอลบอกว่าผมรู้นะครับว่าคุณคือใครเดี๋ยวจบรายการคุณเจอผมล่าสุดวันที่4สิงหาคมบอลเชิญยิ้มโพสต์ถึงคนในคลิปเสียงหลังลั่นกลางรายการจำได้นะว่าใครซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันกับบอลมานานและตอนนี้ก็ได้เคลียร์กันเข้าใจแล้วบอลเชิญยิ้มโพสต์ว่าผมกับพี่อ้อคุยกันมาตลอดก่อนที่จะมีคลิปเสียงออกมาในรายการทำให้เข้าใจผิดว่างานไม่เอาผมเพราะพี่อ้อกับผมสนิทกันและเป็นคนเอาผมไปงานตั้งแต่แรกๆและก่อนหน้านี้พี่เขาก็หางานวงเราเหมือนกันครับวันเกิดที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้ผมก็ไปเอาวงเราไปเล่นในงานพี่เขาด้วยผมเข้าใจพี่ไม่มีเจตนาแบบนั้นครับน้องรับทราบและเข้าใจพี่ครับเราโทรคุยกันตลอดครับขอบคุณครับพี่ที่รักและเอ็นดูวงผมครับสุขภาพแข็งแรงนะพี่ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ